ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว unboxing นะครับผมเป็นเครื่องเซาะร่องนะครับผมหรือว่าทริมเมอร์นะครับของยี่ห้อ ZINSANO นะครับผมจาก Channel Phone Story นะครับผมก็ยังไงฝากกดติดตามไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ เจ้ารุ่นนี้ครับมันจะมีรุ่นที่ไม่มี kit ก็คือไม่มีเสื้อ ตัวใหญ่อันนี้นะครับผมนะครับแล้วก็จะมีแต่ตัวเครื่องอย่างเดียวนะครับ ส่วนรุ่นนี้อาจจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือสามารถปรับรอบได้นะครับ คือมันปกติทริมเมอร์ทั่วไปอ่ะที่ผม <coughs> เคยใช้อ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ครับ คือนี่ตัวเก่านะ คือมันใช้แล้วมันสะท้านมือมากเลย เราไม่สามารถ control รอบได้ครับเนี่ยครับตัวนี้ นะอันนี้คือผมใช้อยู่นะครับผมแต่ว่าใช้ไม่ค่อยดีนะครับ มันสะท้านมือจนแบบว่าบางทีเจ็บมือครับ เวลาเราใช้งานนะครับ คือมันเหมือนมันตีกับมือเราครับนะครับ ก็เลยซื้อเป็นรุ่นที่ปรับรอบได้นะครับ แล้วเสียงก็คือ มันไม่ค่อยโอเคครับ ตัวเนี้ยผมก็เลยซื้อเป็น เจ้ารุ่นนี้มาแทนนะครับ ZINSANO ตัวเนี้ยนะครับผมนะครับ แล้วก็เลือกอยู่หลายยี่ห้อนะครับผมก็มี Makita มี Bosch มีอะไรครับ แต่ว่ามาจบรุ่นนี้เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้งานหนัก แล้วก็ตัวนี้มันก็อุปกรณ์มาให้ค่อนข้างที่จะครบเลยทีเดียวนะครับ ภายในกล่องก็จะมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างแต่ น่าจะครบเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมซื้อเป็นตัว kit มานะ อันนี้ผมซื้อมาจากโฮมโปรนะครับโฮมโปร ราคา 2,490 นะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ว่าข้างในเป็นไงบ้างนะครับ พอเปิดออกมาปุ๊บข้างในเขาก็จะมีมีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ เนี่ยตัวเครื่องเขาจะมีกระเป๋ามาให้นะครับ เป็นกระเป๋าเก็บนะครับ พร้อมกับกล่องนะ เนี่ยครับ สวยทีเดียวนะครับ ดู เรียบร้อยเวลาเราเลิกใช้งานแล้วก็มาเก็บใส่ตัวกระเป๋าได้นะครับ ผมนะครับ เดี๋ยวมาเปิดข้างในกันดู นะครับ ข้างในนะครับ ก็จะมีเดี๋ยวเปิดในกระเป๋ากัน ก็จะมีคู่มือให้นะครับ1ฉบับใบรับประกันนะครับ ใบรับประกันกับ คู่มือมาให้นะครับ1ฉบับนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีดอก เราเตอร์ให้1ดอกนะครับ เอาไว้ใช้กับเราเตอร์ได้นะครับ แล้วก็มี ประแจขัน ให้1อันนะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นไม่รู้อะไรนะครับ อันนี้ น่าจะเป็น ตัวที่เอาไว้เปลี่ยนดอกเราเตอร์หรือไงเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นแปรงถ่านนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่เอาไว้ ครอบเวลาดูดฝุ่นนะครับ เวลาเราต่อเครื่องดูดฝุ่นครับ ต่อเข้ากับตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เอาฝานี้ไปปิด อยู่ข้างหน้าเราเตอร์ครับ อันนี้ก็คือตัวเราเตอร์นะครับ นะครับตรงนี้จะไปติดไว้ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ติดไว้แบบนี้นะครับมันจะมีน็อตตัวที่เขาให้มาสีดำอันนี้ครับเอาไว้ให้เรายึดล็อกตัว หน้า ตัวที่เราดูดฝุ่นเนี่ยครับกับตัวเสื้อนะครับติดกันแค่นั้นเองนะครับ ก็ใช้ไม่ยากนะจริงแล้ว อ๋ออันนี้เป็นระบบล็อกด้วยดีเหมือนกันแล้วก็เวลาปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ใช้หมุนเอานะครับ อ๋อดีนะครับปกติเวลา ทริมเมอร์ครับเวลาตัวถ้าอย่างเป็นตัวที่เมื่อกี้ที่ผมเอามาให้ดูข้างต้นนะครับคือเราต้องคลายออก นะครับคลายตัว น็อตตรงนี้ออกเพื่อให้ตัวปากนี้มันอ้าออกแล้วเราก็ใช้มือเลื่อนแต่เนี้ยคือเราสามารถหมุนปรับได้นะครับผมว่าโอเคนะนี่ครับ หมุนปรับได้ตามระยะที่เราต้องการนะครับนี่ครับ ว่าเราจะให้มันขึ้นมากี่มิลนะครับนะครับ นะครับโอเคเลยนะนี่ครับ นะครับแล้วก็ปรับอันนี้คือตั้งไว้ที่0นะแล้วก็เราจะเอาดอกทริมเมอร์ลงเท่าไหร่เราก็ดู ตัว เขาจะมีหน่วยวัดมาให้นะครับเป็นมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ปรับลงมานะครับ เนี่ยมันจะมีเหมือนไม้บรรทัดอยู่ตรงนี้นะครับเป็นมาตรวัดให้เราว่าเราจะเอาดอกทริมเมอร์ลงลึกเท่าไหร่นะครับอย่างเงี้ยก็2เซนนะครับ เนี่ยถ้าเราขึ้นสุดเลยก็ เสมอบ่าก็เซนหนึ่งนะครับถือว่าโอเคนะครับ แต่นี้มันยังใหม่อยู่ครับมันก็ยังไม่ค่อยมันก็เลยยังไม่ค่อยลื่นนะ ผมก็ยังไม่เคยใช้ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับมันก็จะลึกเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็ถือว่างานดีนะครับ แล้วก็ล็อกง่ายล็อกแค่นี้ก็เสร็จเลยนะครับ โอเคเลยครับ ครับส่วนตัวที่เขาแถมมาให้ตัวนี้ครับก็เอาไว้ประกบข้างเอาไว้แบบเวลาที่เรา ทริมเมอร์เรา trim ข้างไม้อะครับมันก็จะ ช่วยประคองให้มันตรงครับ นะครับประมาณนี้อย่างเงี้ยครับ นะครับมันก็จะประคอง ข้างไม้ แล้วทริมเมอร์ก็จะอยู่ตรงนี้ฮะแล้วก็ประคองข้างไม้ตรงนี้ก็ปรับได้อีกนะครับ ปรับเข้าปรับออกได้อีกเหมือนประคองให้มันอยู่ข้างไม้แบบนี้แล้วเราก็ใส่ไปเลยครับปื๊ดอย่างเงี้ยครับแล้วก็สามารถปรับระยะได้นะว่าจะให้มันห่างน้อยห่างมากยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะมันปรับได้หลายแบบนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อมานะครับที่อยู่ในกล่องนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บตัวนี้ก่อน โอเคอุปกรณ์ต่อมาที่อยู่ในกล่องจะเป็นเสื้อตัวใหญ่นะครับ เสื้อตัวนี้คือเวลาที่เราถอดออกแล้วก็เอาตัว เขาเรียกอะไรเอาตัวเครื่องไปใส่ที่ทริมเมอร์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองดู นี่ครับถอดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่กับ เสื้อตัวนี้ได้นะครับตัวนี้มันก็จะจับได้ดีกว่าน่าจะเป็นนี่ครับมันจะมีร่องตรงนี้ใส่ให้ตรงกับ มันจะมี mark นะครับ mark ตรงนี้อยู่ นะครับมันจะมี mark ตรงนี้ mark ตรงนี้นะครับ ใส่ให้ตรงร่องอย่างนี้นะครับใส่ลงไปนะครับ พอ ทริมเมอร์เราลงแล้วเราก็ล็อกนะครับ ครับพอลงแล้วเราก็ล็อกได้เลยนะครับอย่างนี้ นะครับแล้วก็ล็อกปุ๊บ อย่างนี้เนี่ยครับ มันจะจับแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นแนวอย่างนี้ เนี่ยครับเราก็สามารถที่จะใช้ตัว เสื้อเนี่ยครับเนี่ยจับแล้วกดลงนะครับ เนี่ยก็จะล็อกได้นะครับ ด้านนี้ตัวนี้จะเอาไว้ล็อกนะครับเวลาเรากดลงกดดอกลงไปที่ไม้ครับแล้วก็อันนี้มือก็ล็อกเลยพอมันล็อกเสร็จแล้วก็เลื่อน แล้วก็เลื่อนได้นะครับ เราก็สามารถเลื่อนตัวเราเตอร์มันคือมันจะจับแล้วมันจะมั่นคงกว่าที่เป็นเสื้อแบบนี้เพราะเสื้อแบบนี้เราจะจับแบบนี้ครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้คือมันอาจจะส่ายได้แต่อันนี้คือเราจับสองมือเลยนะครับแล้วเราก็เลื่อนได้นะครับ แล้วก็มีไกด์ด้วยสามารถใส่ไกด์ได้ นะครับแล้วเราสามารถเอาไกด์มาใส่ได้คือสามารถไปดัดแปลง adapt ใช้กับตัวเครื่องได้หมดเลยนะครับสำหรับไกด์ที่เขาให้มานะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมแกะมันจะมีไกด์ตัวหนึ่งอยู่ในกล่อง ครับตัวไกด์อีกตัวนึงที่เขาแถมมาในกล่องนะครับก็เอาประมาณว่าใส่ไปแบบนี้นะครับแล้วเราก็ล็อกนะครับแล้วเราก็เอาไม้ข้างหนึ่งประกบข้างนี้นะครับเวลาเราเซาะร่องเราก็ลากไปเลยครับปื๊ดนะครับไอ้ตัวนี้มันก็จะยันกับตัวไม้ที่เราเป็นแบบไว้นะครับมันก็จะลากแล้วมันก็จะเส้นมันก็จะตรงนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วน ไกด์อันนี้มันก็เอาไว้ทำวงรีก็ได้นะครับวงรีก็คือเราก็เจาะรูลงไปที่ไม้ครับแล้วเราก็หมุนเราเตอร์ครับมันก็จะ เซาะร่องเป็นวงรีนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็ถือว่าครบทีเดียวนะครับแล้วก็ ตัวเสื้อเนี้ยอันนี้คือที่ผมอยากได้ก็คือตัวนี้เลยนะครับมันสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรดีมันปรับได้หลายอย่างนะครับเราก็จับถนัดมือแล้วก็เวลาที่เราใช้ก็อย่างนี้ครับเนี่ยเราก็สามารถกดขึ้นกดลงได้นะครับ นะครับสามารถกดอันนี้คือตั้งความลึกของตัวที่ตัวดอกได้เวลาเรากดนะครับ เนี่ยมันก็จะมีระดับให้ยันเห็นไหม มีระดับให้เราปรับตัวข้างล่างด้วยตัวข้างล่างอันนี้สามารถหมุนปรับระดับได้ครับว่าเราจะให้มันยันถึงระดับไหนนะครับเนี่ยแล้วก็กดลงไปได้นะครับกดมันก็จะไปยันอยู่ที่น็อตตรงนี้นะครับ เราก็หมุนปรับได้ให้มันลึกเนี่ยอันนี้ก็จะลึกหน่อยครับเนี่ยเราก็หมุนนะครับ หมุนแล้วก็มันจะเปลี่ยนระดับเนี่ยครับพอเรากดปุ๊บ โทษนะครับพอเรากดปุ๊บมันจะไปยันเนี่ยครับอย่างนี้นะครับมันก็สามารถปรับสูงต่ำได้ที่น็อตตรงนี้เลยนะครับผมก็ถือว่า ปรับได้หลายอย่างแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายทีเดียวนะครับ อันนี้เวลาใส่กับเดิมก็ มันจะมี mark อยู่ตรงเสื้อข้างในนะครับ เนี่ยครับเป็น mark เล็กๆอยู่ก็เอาร่องตรงนี้ใส่ให้ตรงนะครับ ครับแค่นี้เองก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูซิว่าเสียงหรือว่าเครื่องเนี่ยมันจะเดินเรียบหรือว่านิ่งไหมนะครับผมเดี๋ยวผมจะปรับไว้ที่ เบอร์ 1เลยนะครับ ที่เหมือนนิ่งมากเลยอะ นิ่งเลยนะถ้าเป็นเครื่องตัวเก่านี่ คือแบบว่า มันสถานได้หมดเลยนิ่งๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับรอบดู ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับผมรอบนิ่งใช้ได้เลยนะครับผมไม่เหมือนกับตัวที่ผมเคยใช้มาก่อนหน้านี้มันสะท้านมือไปหมดเลยเปิดที มือเจ็บไปหมดสั่นไปหมดครับแล้วมันก็งานก็ออกมาไม่ดีเพราะว่ามันไม่นิ่งครับด้ามจับอะไรตรงนี้ก็เป็นยางจับถนัดมือนะครับผมก็ นะครับประมาณนี้เลยเวลาเปิดเครื่องนะครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว Unboxing เครื่อง ZINSANO นะครับเครื่องเซาะร่องรุ่นนะครับ TM นะครับผม635 KIT นะครับของผมครั้งนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังหาซื้อเครื่องเซาะร่องสักเครื่องหนึ่งอยู่นะครับเพราะว่าแต่ก่อนผมไม่รู้ผมไปซื้อเครื่องธรรมดามาที่มันปรับรอบไม่ได้ครับ คือมันค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกอะไรดีอะมันค่อนข้างที่จะสะท้านมือมากเลยแล้วรอบมันก็ไม่นิ่งนะครับผมนะครับผมก็เลยจัดตัวนี้มาลองใช้งานดูนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะครบทีเดียวไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วครับมีกระเป๋าอะไรเก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ พี่ๆที่กำลังมองหาอยู่บ้างนะครับผมไม่มากก็น้อยนะยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงมาเจอกันคลิปหน้านะครับถ้ามี อะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมาลงให้ชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ